นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอน้อมกราบพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบนมัสการและขอโอกาส แม่พ่อครูอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ ขอน้อมกราบพระภิกษุณีสงฆ์ทุกรูป เจริญธรรมมายังสิกขมนา สามเณรี เจริญพรยังญาติโยม อาตมาภาพพระภิกขุณีภูริทัตตา จะได้มา สาธยาย ธรรมเทศนา ของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่อง ส่งเสริมสติปัญญาศรัทธาความเชื่อ วิริยะความภาคเพียรของพุทธบริษัทสืบต่อไป วันนี้จะได้น้อมนำพระสูตร จากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต เล่มที่ยี่สิบสอง หน้าที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้อที่หกสิบเก้า นิพพิทาสูตร ว่าด้วยความเบื่อหน่าย ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้ ที่บุคคลทำให้มากเจริญให้มาก ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว ธรรมห้าประการ มีอะไรบ้างคือ ภิกษุภิกษุณีในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง พิจารณา ความไม่งามในกายอยู่ สอง กำหนดหมายความปฏิกูลในอาหาร สาม กำหนดหมายความไม่น่าเพลิดเพลินใจในโลกทั้งปวง สี่ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง สังขารทั้งปวง ห้า เข้าไปตั้งมรณสัญญาไว้ในภายใน ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ธรรมห้าประการนี้แล ที่เจริญให้มาก ทำให้มาก ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพานโดยส่วนเดียว นิพพิทาสูตรที่เก้าจบ รายละเอียดนั้นก็กราบอาราธนานิมนต์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี โปรดขยายพระสูตร ให้แจ่มชัดขึ้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
ยังอยู่เปล่าลมหายใจนะ ธรรมชาติรู้นะอยู่กับรู้ ธรรมชาติรู้ยังอยู่เปล่า เช็คเป็นระยะระยะ นะบางทีโมหะมันลอยไป ในในนอกนอกจมลงลอยไป เรื่องราวสัญญาจิตทำงานมาอุ้มลุงไว้ สัญญาจิตคืออะไร อะไรที่เป็นผัสสะลอยมาเนี่ยที่ผ่านทางตาหู จมูกลิ้นกายใจแหละ มันบันทึกแหละเขาก็มันเขาทำหน้าที่เขาบันทึก แล้วทีนี้เวลาถึงเวลามีภาวะ มันมีไอลอยแล้วไอมันลอยขึ้นมา ภายในมันมี มีกระบวนการ แห่งอะไร ของสิ่งนั้นๆเนาะกายกับใจ ก็ลอยตัวขึ้นมา ก็เป็นโอกาสสำหรับผู้ประพฤติธรรมถ้ามีสัมปชัญญะอยู่นี่ ก็เลยได้รู้ได้เห็นนะ หรือเปล่าก็เพราะฉะนั้นในสัมปชัญญะก็เลยต้อง ต้องยังคงรู้อยู่ว่าขณะนี้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อยู่กับรู้ที่เป็นธรรมชาติ รู้ไปในกายเนี่ย เมื่อก่อนเราคิดว่าเรารู้เยอะนอกตัวนะ ก็เป็นผู้ชำนาญการอะไรแล้วแต่มันจะเป็นน่ะ แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะมัน จริงๆแล้วมันก็อยู่ข้างในนี่แหละเราไม่ได้รู้อะไรข้างนอก เราเข้าไปผูกพันกับความเป็นไปของข้างใน ที่ แล้วแต่มันไม่รู้อะไรชักตนไปนั่นแหละ ชักพาตนไป ให้สำคัญว่า อ่า ว่าเรา มีเราเป็นเนี่ยที่เก่งมีเก่งไม่มีเก่งอะไรก็ว่าไปครับเก่งกับไม่เก่งนี่แหละสองอย่าง นะ เสมอเขา สูงกว่าเขาด้อยกว่าเขาจิตพวกนี้ มีเครื่องบังคับมองมันมาจากความไม่รู้ว่าผูกความเห็นความคิดต่างๆในพระสูตรก็เรียกว่าทิฏฐิ ทิฏฐิมานะไม่ใช่ว่าดีหรือร้ายเป็นสภาพธรรมชนิดหนึ่ง ที่เราต้องรู้จักไม่ใช่ คนข้างนอกเขาก็ใช้คำว่ามานะเอาไปชี้ ชี้หน้ากันอย่างเงี้ยมันก็ใช้ผิดไปผิดลักษณะไปหน่อย นะไปใช้อารมณ์เนาะก็ธรรมดานะทั้งโลกเขาจะมีโลกกดลง เขาอยู่ร่วมกับสิ่งต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับ ที่เป็นไป แล้วแต่มันชักพาไป ให้ทางธรรมมาเห็นเป็นสภาพธรรม รู้จักสิ่งที่ปรากฏภายในตนในนามและรูป ตามเป็นจริง เมื่อรู้จักแล้วขั้นตอนของจิตเขาจะมีการ เข้าใจถึงลักษณะของสิ่งที่เราคุกคีกับมันเนี่ยนะ ในอดีต นะสัมปชัญญะจะเป็นตัวช่วยกรองทุกสิ่ง ขณะนี้หายใจเข้ารู้ชัดอยู่ไหม อืม ตัวรู้ยังอยู่เปล่า เนี่ย ถ้าเรารู้ชัดขึ้นมาปั๊บเราจะรู้ว่าอ๋ออันเมื่อกี้มันหนักนี่หว่านะ นะไม่ตั้งใจก็ไม่ไม่เกิด ไม่รู้ก็กอเกียร์เอ้าวันนี้มันอันเมื่อกี้มันครึ่งครึ่งกลางๆนี่หว่าอย่างเงี้ย มันก็คือเนี่ยคำว่ารู้ชัดมันก็เกิดจากสิ่งเนี้ยรู้ตรงๆปัจจุบันนี่แหละ เดี๋ยวมันก็เฉลยอันเมื่อกี้มานะมันมีอดีตปัจจุบัน อดีตปัจจุบันสภาวะที่เขาประจักษ์ ไม่ใช่เราหรอกนะมันมีธาตุธรรมแบบนั้น แต่ต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวเกิดอย่างนี้อย่างนี้เกิดอย่างนี้ก็ดับอย่างนี้นะเป็นธรรมดา มันก็เลยมีกฎระเบียบตายตัว มีการฝึกพวกนี้เนี่ยเพื่อจะออกมาจากไอ้พื้นผิวที่มัน เหมือนคลื่นทะเลใหญ่อะนะอยู่บนพื้นผิวมีลมซัดไปซัดมาเนี่ยพอเราใส่ใจกายคตาสติอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เห็นอาการอยู่เรื่อยๆแล้วพอจิตมันเริ่มคลายออกจาก สิ่งต่างๆจริงๆอะพวกเนี้ยพิจารณาโดยความไม่งามแห่งกาย ก็เน้นหน่อยเวลารู้สึกตัวก็เน้นหัวข้อเช่นเรา สังเกตความเน่าเปื่อยแห่งกายความไม่ทรงตัวแห่งกายความไม่เป็นไปอย่างใจ ของร่างกายเนี่ย แล้วก็ความที่ต้องยอมว่าเช่นนั้นเองจนถึงมันโอ้เป็นอย่างนี้นะ เป็นเช่นนี้ นะแล้วก็รู้จักว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้สิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีในกาย นะ แต่ต้องเห็นปฏิกูลเห็นความเป็นของไม่งามในกายก่อนประเด็นต้องอยู่ในในสิ่งนี้ แล้วก็สัมปชัญญะก็สนใจเฝ้าสังเกตไม่ใช่เอาสมองคิดนะ มันรู้มันหมายถึงว่า คอยดูความ ความไม่งามของกายอ่ะคอยสังเกตกับมัน เช่นความเมื่อยความปวด และสิ่งอื่นๆนะ ไอ้ที่มันไม่งามหมายถึงว่า มีอะไรที่มันออกมาบ้างเกี่ยวกับกายที่ที่ติดเราที่สุดแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเราติดเราที่สุดเนี่ย นะที่มันเป็นเราอยู่เนี่ย ใช่ไหม ผลเป็นยังไงมีกายแล้วหลับ หนักดึงคอไปเลย ใช่ไหม แล้วจิตไปไหนละบัด มันดึงคอไปได้ยังไง ใช่ไหม ต้องสังเกต รู้จักให้มันชัดๆเลยเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆอะไรกันนะแล้วก็ ปฏิบัติไปก็อย่างเงี้ยปฏิกูลในอาหารอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นธาตุธรรมที่เป็นปฏิปักษ์กับภาวะที่ เคลือบจิตอยู่เนี่ยที่เราโตมากับการกินกันอยู่ความเพลิดเพลินความรักความชอบใจ ในโลกใบนี้ แล้วมันไม่รู้หรอกว่าไปถอนที่ไหนเพราะมัน มันอยู่ในเนื้อในตัว นะอยู่ในความมันมัน เหมือนเขาเขากองสารอะไร ในน้ำที่เขาต้องการได้อะไรมาหรือในอะไรที่เขา พากันวิจัยแล้วก็ดึงเอาวิตามินต่างๆจาก พวก น้ำผลไม้หรือผักพืชนะเขาก็มีขั้นตอนเข้าไป อันนี้ก็เหมือนกันนะกายคตาสติจาก ที่เป็นประเด็นของสิ่งเนี้ยที่จิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยใส่ใจอยู่กับประเด็นนี้นะไม่ได้ใช้ความคิดเรารู้ตรง มันก็จะไป คัดเฟ้น นะ เอาของปลอมออกไป จางคายไปภาวะปฏิ เป็นปฏิกิริยาต่อกันและกันถ้าช็อตไฟฟ้านี้ล่ะอันนี้มันจะจางดับ พูดไปเรื่อยพระอาจารย์ก็ นะจะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้สิต้องฝึกกันนะ ต้องฝึกรู้สึกตัวแล้วก็มองประเด็นนี่นะ เออ แล้วมันแก้ได้จริงเปล่าพระเจ้าบอกมันจริงเลย จะไปสงสัยพระเจ้าลองดูสิ ก็ปฏิบัติตามดูนะ เห็นความไม่เที่ยง ในเราในเขาในทุกสิ่งเนี่ย แล้วยอมจำนนเลิกดิ้นรนเว่อร์วังอะไรทั้งหลาย นะ แล้วมีชีวิตอย่างเป็นประโยชน์ไม่ประมาทวันต่อวันขยันหมั่นเพียรอยู่บ้านอยู่เรือนถ้าต้องทำกิจการงานอะไรก็ ขยันหมั่นเพียร ใจโล่งๆสบายดี ถ้าไม่พิจารณาสิ่งเหล่านี้มันจะมีความร้อนใจความคับแค้นใจอันเกิดจากกายอันเกิดจากใจ อันเกิดจากความอะไรทั้งหลายเนี่ยรวมแล้วก็กายกับใจ แต่ถ้าเราพิจารณาสิ่งเหล่านี้จะพ้นออกจากความร้อนใจและความคับแค้นใจ อันเกิดกับกายกับใจ มันจะหายจางคายซึ่งเพราะว่าตัณหาเครื่องข้องนั่นแหละ นะความติดใจ สิ่งที่เคลือบอยู่เราไม่รู้ แล้วก็บางทีก็ปฏิบัติแบบปัดๆใช้โทสะในการชำระ โลภะ ไม่รู้ตัว นะการใช้สมองความคิดแล้วพยายามเอานิสัยหนึ่งมากบนิสัยนิสัย ไม่สิ้นสุดเหมือนงูกินหางตัวเองไม่จบ วนไปอยู่อย่างนั้น งั้นจำเป็นจะต้องใช้วิธีที่พุทธเจ้าสอนนี่นะ รู้ชัดรู้ชัดหายใจเข้ารู้อยู่เปล่านะอยู่รวมกันหรือเปล่า นะ งั้นต้องสภาพรู้นี่สบายสบายนะธรรมชาติเย็นร้อนก็รู้อย่างเงี้ย ตัวรู้การรู้มันมีอยู่แล้ว แค่ใส่ใจอยู่ในกายอย่างเงี้ยไป ไปเรื่อยๆเป็นที่อาศัยเราอะ จากเดิมเนี่ย เดี๋ยวก็คนนั้นคนนี้นู่นนี่ ที่อยู่ที่กินนู่นนี่คนอารมณ์รักชังใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็นอ้าวอยู่ในกายนะเออ อยู่ตรงเนี้ยนะไปเรื่อยๆเดี๋ยวไออารมณ์นู่นนี่เนี่ยมันจะโผล่มาแล้วก็ ไม่ให้ความสำคัญ เรียกละความเพลินในเครื่องผูกเหล่านั้น ให้ความสำคัญกับกายคตาสติไปเรื่อยๆเมื่อเราไม่ให้ความสำคัญมันไม่วนมันมันก็จะดับไปโดยกฎของมันไม่ใช่เราเก่งนะ แล้วเราจะไปสู้เขาใช้ทิฏฐิไปสู้นะไม่ชนะหรอก ต้องไม่ไม่ไม่ให้ค่าเขา นะรู้ว่ามีอยู่แต่ไม่ได้ให้ค่าอะไรมาก ในการปฏิบัติช่วงเนี้ย ช่วงการฝึกนี่นะ พอต่อไปก็จะต้องพิจารณาเห็น สภาพธรรมพวกเนี้ยห้าตัวความไม่เที่ยง อันใดอันหนึ่งก็ได้ แล้วแต่หมวดของบุคคลนั้นๆนะ เออ แต่ว่ามันจะเจอกันทุกที่แหละไม่ว่าหมวดไหนมันก็มีผลหมด กับการที่คลายละโลภราคะโทสะโมหะ นะทั้งห้าหมวดเอาหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ หนควายรู้สึกตัวชัดอยู่ในกายชัดอยู่ในกาย ระหว่างวันอย่าสะสมบาปกรรมนะ ละได้ก็ละ อยู่บ้านอยู่เรือนศีลห้า มีไว้ก็ดีนะไว้ประดับ อย่างน้อยก็วันทำวันพิเศษ ศีลห้าศีลแปด บางคนมีอยู่แล้วก็ให้มียิ่งขึ้นไปสังเกตความคิดนึกและลงใจนะ ถ้าอยู่บ้านอยู่เรือนอยู่วัดอยู่วาเนี่ยโอ้ยจบ ไม่มีเรื่องที่ต้องวุ่นกับอารมณ์พวกที่มัน ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดอะไรพวกนี้ไม่มีละ มีแต่พรหมจรรย์ นะก็ละไปเรื่อยๆอีกด้วยฐานะแห่งธรรมมันจะละอยู่ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็อย่าไปเพิ่มมาเท่านั้นอย่าไปหาปรุงหาเกียร์อยู่ สาธุ